ต่อไปเป็นเรื่องที่18นะ เรื่องที่18นะ เรื่อง สมการ กำลังสอง ตัวแปรเดียว สมการกำลังสองตัวแปรเดียว นะ เรื่อง อาจจะยังไม่ต้องเข้าใจก็ได้นะ มันอาจจะยากอยู่นะ แต่ว่าให้เห็นไว้ก่อน แล้วก็ จำสิ่งที่ครูให้จำนะครับ สำหรับสมการกำลังสองตัวแปรเดียวก็คือสมการที่อยู่ในรูป ax กำลังสองนะ บวก bx บวก c เท่ากับ0นะ ก็จะเห็นว่าตัวแปรมี x ตัวเดียวนะ สมมุติว่า a b c เนี่ยเป็นตัวเลขนะ ตัวแปรก็มีแค่ x แต่ว่า พจน์ข้างหน้าจะเป็น x กำลังสองนะ ทีนี้ถ้าเจอสมการแบบนี้ มันจะหาคำตอบ ได้ 2 วิธีนะ วิธีก็คือแยกตัวประกอบกับใช้สูตรนะครับ ซึ่งสิ่งที่จะให้จำสิ่งที่ต้องจำไว้ก่อนตอนนี้ก็คือต้องจำสูตรนี้ให้ได้นะครับ ก็คือสูตรหาค่า x นะสำหรับสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนี่ย ก็คือ x เท่ากับ ลบ b บวกลบ รูท b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a นะ อันนี้เป็นสูตรที่สำคัญนะ เป็นสูตรที่จะต้องจำให้ได้ นะ x เท่ากับลบ b บวกลบรูท b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a นะ ใส่ดาวให้เลยนะสำคัญนะครับสำคัญ ใส่ให้2ดาวเลยสำคัญมาก นะ ทีนี้ ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่าง สมมติมีสมการ x กำลังสอง บวก 3x บวก2เท่ากับ0นะ ดูซิเราจะหาค่า x นะ จาก สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนี้นะอย่างไรนะ วิธีที่1นะ วิธีที่1วิธีง่ายๆก็คือแยก2วงเล็บให้ได้นะ แยก2วงเล็บ นะ ซึ่งการจะแยก2วงเล็บนั้น อันนี้ยังไม่ต้องเข้าใจมากก็ได้นะแต่ฟังไว้ก่อนนะ ก็คือ พจน์หน้าเนี่ย x กำลังสองเนี่ยเราก็หาว่าอะไรคูณกันได้ x กำลังสองก็คือ x กับ x นะเพราะฉะนั้นตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคูณกันจะต้องได้พจน์หน้านะ ทีนี้ตัวที่อยู่ข้างหลังคูณกันก็จะต้องได้พจน์หลังเพราะฉะนั้นเราก็หาว่าอะไรคูณกันได้2ก็มีแค่2กับ1นะ ทีนี้ เราก็มาเช็คใกล้คูณใกล้ใกล้คูณใกล้ก็คือคู่นี้ไกลคูณไกลก็คือคู่นี้ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลบวกกันมันจะต้องได้พจน์กลางนะ ถึงจะกล่าวได้ว่าเราแยก2วงเล็บได้ถูกต้องนะ ใกล้คูณใกล้2คูณ x ก็เป็น 2x ไกลคูณไกล1คูณ x ก็เป็น 1x 1x หรือ x เดียวนั่นเองนะ 2x บวก 1x ก็เป็น 3x ได้พจน์กลางก็แปลว่าถูกต้องนะ ถูกต้อง ทีนี้2วงเล็บนี้คูณกันเท่ากับ0ก็แปลว่า วงเล็บนี้ก็เท่ากับ0วงเล็บนี้ก็เท่ากับ0นะ0คูณ0ได้เท่ากับ0นะ หรือ0คูณอะไรก็ได้0เพราะฉะนั้น2วงเล็บนี้ ก็ให้2วงเล็บนี้เป็น0เราก็จะได้คำตอบนะ วงเล็บนี้ x บวก2ก็ให้ x บวก2เท่ากับ0ย้าย2ไปก็กลายเป็น x เท่ากับลบ2ได้แล้ว1คำตอบ x เท่ากับลบ2วงเล็บนี้เป็น0ก็คือ x บวก1เท่ากับ0ย้าย1ไปก็เป็น x เท่ากับลบ1ได้แล้ว x เท่ากับลบ1นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ x เท่ากับ ลบ1หรือลบ2นะมี2คำตอบนะ ลองแทนค่าดูนะถ้าอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่า ลองแทนค่าดู แล้วก็ค่า x แทนกลับเข้าไปในสมการว่าเป็นจริงไหมสมมุติ x เท่ากับลบ1ลบ1ยกกำลัง2ก็เป็น1เฉยๆนะ อันนี้ x เท่ากับลบ1ลบ1คูณ3กลายเป็นลบ3นะ อันนี้ได้1นะ1บวกลบ3ก็เหลือติดลบ2ใช่ไหมลบ2บวก2เท่ากับ0นะสมการเป็นจริงแปลว่าลบ1เป็นคำตอบของสมการนี้ถูกต้องนะ แทนลบ2เข้าไปสิลบ2กำลัง2กลายเป็นบวก4นะ ลบคูณลบเป็นบวกกลายเป็น4เฉยๆ อันนี้ลบ2คูณ3เป็นลบ6นะอันนี้4ใช่ไหม4บวกกับลบ6ติดลบ2นะ ลบ2บวก2ก็เป็น0นะเป็นจริงนะแปลว่าข้อนี้มี2คำตอบนะ สมการกำลังสองเนี่ยจะมี2คำตอบนะจะมีไม่เกิน2คำตอบ ถ้ากำลัง3ก็3คำตอบนะ ถ้ากำลัง1ก็คำตอบเดียวนะ ทีนี้ บางข้อมันแยก2วงเล็บไม่ได้เราจะทำยังไงเราก็ต้องใช้สูตรนี้นะ x เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a เพราะฉะนั้นต้องจำสูตรให้ได้นะ ข้อนี้มันแยก2วงเล็บได้ก็ง่ายหน่อย แต่ข้อไหนแยก2วงเล็บไม่ได้เราต้องใช้สูตรนะแต่สูตรเนี่ยใช้ได้กับทุกข้อนะจะแยกได้หรือไม่ได้ใช้ได้กับทุกข้อเพราะฉะนั้นวิธีที่2จะใช้สูตรให้ดูนะ เราก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็ท่องสูตรเลย x เท่ากับ ลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a เราต้องเขียนตลอดนะจะได้จำได้นะ b คืออะไรนี่ b ก็คือ นี่ที่อยู่หน้า x นี่อันนี้ b a คืออะไร a ก็คือที่อยู่หน้า x กำลังสอง นี่ a อยู่หน้า x กำลังสอง c คืออะไร c ก็คือตัวที่ไม่เกี่ยวกับ x เลยนี่ c นะเพราะฉะนั้นในข้อนี้ a ก็คือหน้า x หน้า x ก็คือ1นะไม่มีอะไรแปลว่ามันคือ1หน้า b หน้าส่วน b ก็คือ3นะ c ก็คือ2นะเพราะฉะนั้นเราได้แล้วข้อนี้ a คือ1นะ b คือ3นะ c คือ2นะเราก็แทนเข้าไปในสูตรเลย b คือ3ใช่ไหมลบ b ก็กลายเป็นลบ3บวกลบรูท b กำลังสอง b คือ3ก็3กำลังสองลบ 4ac 4ก็4 a คือ1ก็ใส่1เข้าไป c คือ2ก็2ส่วน 2a a คือ1นะ a คือ1ลบ3บวกลบนะค่อยทำไปนะ3 3เป็น9 3กำลังสองได้9นะอันนี้4 1เป็น4ได้4แล้วนะ4คูณ2เป็น8ก็ลบ8นะส่วนด้วย2คูณ1ก็เป็น2นะลบ3บวกลบ9ลบ8เหลือ1นะก็รูท1นะรูท1เท่ากับ1นะ1 1เป็น1บวกลบ1ส่วน2เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะมี2คำตอบก็คือคำตอบที่1นะก็คือลบ3บวก1ส่วน2คำตอบที่2ก็คือลบ3ลบ1ส่วน2นะบวกลบก็คืออันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบนะลบ3บวก1ก็กลายเป็นลบ2ลบ2ส่วน2ลบ2ส่วน2ได้ลบ1นะอีกคำตอบหนึ่งก็คือลบ3ลบ1ได้ลบ4นะลบ4ส่วน2ก็ติดลบ2นะเห็นไหมก็จะได้คำตอบเท่ากันเลยนะเหมือนกันใช้สูตรกับไม่ใช้สูตรสูตรก็คือเราจะใช้ได้กับทุกข้อเลยนะตอนนี้อาจจะยังไม่เข้าใจแต่ว่าให้จำสูตรนี้ให้ได้ก่อนว่าการหาค่าตัวแปรเนี่ยการหาคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนี่ยที่อยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0เนี่ยหาได้จากสูตรก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบรูท b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a